ตอนนี้เราก็เดินมาข้างในแล้ว เราจะแทบไม่เห็นเส้นตรงที่นี่เลย มันจะเป็นเส้นเว้าโค้งหมด ส่วนข้างในอ่ะจะเป็นเลขาคณิต แล้วบัตรของเราอ่ะสามารถขึ้น top view ได้ด้วย คือเราซื้อแพงสุด เราไม่ได้เลือกซื้อที่แบบดีที่สุด เราเอาแพงสุดไปเลย อันนี้คือข้างในตัวโบสถ์นะ ดูสิ ข้างในอ่ะเข้าไปแล้วตรงเนี้ย ห้ามยืน โดนสั่งให้นั่งเลย รีบนั่งรีบนั่งรีบนั่ง โคตรแคบ <laughs> คือดีมากอ่ะแบบ ไม่ผิดหวังดีกว่า ที่มาสเปน ปาเกร สวนของเกาดี ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ Sagrada Familia นี่ คนเยอะมากเพราะมันเป็นแบบ เป็นจุดที่แบบ ใครๆก็ต้องมา คือถนนปิดไปเลยตรงนี้ ที่บาร์เซโลนามันจะแบ่งเป็นบล็อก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 ใช่ไหม ตามที่แบบ Facebook ที่เราเห็นกันที่ถ่ายภาพมุมสูงที่แบบผังเมืองจะสวยมากก็คือปิดไปเลยถนนหนึ่งก็คือปิดไปเลยบล็อกหนึ่งอย่างนั้นอะ ดีมาก ที่นี่สมควรเลยคอมเมนต์ว่าต้องมายังไงใครมาบาร์เซโลนาก็ต้องมาอยู่แล้วไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่าส่วนเรื่องประวัติอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สืบมานะคือแบบก็รู้แหละว่ามันเป็นโบสถ์ที่สร้างไม่มีวันเสร็จสักทีเป็น100 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าตรงไหนคือเรียกว่าอะไรตรงนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องแบบไปหาข้อมูลอีกทีนึงอะอย่างที่พี่ฟาโรสบอกมาว่ากาวดีอะ สร้างเสร็จก็ยังไม่เสร็จหรอกคือออกแบบสร้างสร้างสร้างอยู่แล้วก็ออกมาชนตายข้างหน้าตรงเนี้ย แล้วสถาปนิกที่เหลือกับคนงานที่เหลือก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไม่รู้ว่ากาวดีจะเอายังไงกับที่นี่จะ ตรงเลขาคณิตจะเฮียอะไรจะแผนจะยังไงก็ไม่รู้ก็เลยแบบ สร้างแบบงงๆแล้วก็ไม่เสร็จสักทีแต่เขาเห็นว่าคาดว่าจะเสร็จภายในปี 2026 มั้ง แต่กุศโลบายก็คือไม่มีทางให้มันสร้างเสร็จอะเพราะว่าจะเอาเงินบริจาคจะเอาเงินจากการขายตั๋วอะไรอย่างเงี้ยสภาพก็ไม่ดูน่าเสร็จหรอกเพราะว่าพอสร้างตรงนึงได้อีกฝั่งนึงก็เสียอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องซ่อมมันก็ไม่เสร็จอยู่ดีปะ ของเราเข้า 11 โมง โอเคไปละบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็เดินมาข้างในแล้ว ตั๋วของเราคือ 11 โมง มืดๆหน่อยนะนี่คนเยอะมาก มาต่อก็คือว่าเกาดีได้กล่าวไว้ว่า เส้นตรงมีไว้สำหรับมนุษย์เส้นเว้าโค้งมีไว้สำหรับพระเจ้าประมาณนี้นะ ก็คือจากที่อ่านมาเมื่อกี้นี้เลยเขาบอกว่าเราจะแทบไม่เห็นเส้นตรงที่นี่เลยมันจะเป็นเส้นเว้าโค้งหมดเห็นไหม ส่วนข้างในอ่ะจะเป็นเลขาคณิตอะไรอย่างเงี้ย ออกแบบโดยใช้แบบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมคำว่า Sagrada Familia แปลว่าครอบครัวของพระเยซู คือปกติแล้วโบสถ์แต่ละโบสถ์อ่ะจะมีแบบ ของพระแม่มารีของซานโตนี่นอยซานอะไรอย่างเงี้ยเซนต์ฟรานซิสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเป็นของใครของมันใช่ไหมแต่ที่เนี่ยคือรวมทั้งหมดที่เป็นครอบครัวของพระเยซูไว้ที่นี่ประมาณนี้นะ ผิดถูกยังไงก็ มาช่วยแก้แล้วกันเพราะว่าแทบจะไม่ได้หาข้อมูลมันเลย ไปดูข้างในกันดีกว่า แล้วบัตรของเราอ่ะสามารถขึ้น top view ได้ด้วย คือเราซื้อแพงสุด เราไม่ได้เลือกซื้อที่แบบดีที่สุด เราเอาแพงสุดไปเลย เพราะว่าอยากขึ้นไปดู top view ว่ามันเป็นยังไง มันมี2 tower อ่ะเราก็ต้องเลือกว่าจะเอาอะไร อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้คือข้างในตัวโบสถ์นะ ดูสิ สูงมาก โปร่ง แล้วก็สวยมาก ข้างในคือแบบ อย่างที่ พี่ฟาโรสบอกมาเลยว่าแบบ จะออกแบบเป็นเลขาคณิตที่แบบสมมาตรกันพับได้อะสมมาตรคือการพับได้ใช่ไหม ถ้าพับแล้วมันจะ แบบ จึ๊บแบบ พอดีกันอะคนเยอะมากๆ ในนี้เราจะเห็นคนจีนคนญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็ยุโรปก็คือทั้งโลก แต่ว่าเราเห็นคนจีนเยอะกว่า นี่ โอเค เขาบอกห้ามใส่หมวกขอโทษที <laughs> หัวเราะ <laughs> ขอโทษเราไม่รู้ว่า เวลาเราอะมาเที่ยว เราจะไม่รีบ เพราะว่ามันไม่ได้มากันบ่อย ปกติแล้วคนอื่นมาเที่ยวที่นี่กันประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ complete เดินไปเดินมาชั่วโมงหนึ่งแต่เนี่ยกะว่าจะอยู่ทั้งหมดเกือบ3 ชั่วโมง อยากจะ appreciate มันให้แบบให้คุ้มๆกับค่าตั๋วเครื่องบินที่บินมา ให้คุ้มกับค่าเข้า ถ่ายรูปให้เยอะที่สุดเท่าที่เราอยากจะทำก็เลยทำให้แบบว่า คิดว่าการเที่ยวไม่ใช่แค่การชะโงก เราควรได้อะไรจากการท่องเที่ยวด้วยเช่นความรู้หรือว่าแบบ ได้แบบ ดื่มด่ำกับมันนานๆอะไรเงี้ย อ่ะไปดูข้างหลัง ข้างในอ่ะเข้าไปแล้วตรงเนี้ย ห้ามยืนโดนสั่งให้นั่งเลยรีบนั่งรีบนั่งรีบนั่งไม่รู้เป็นบ้าอะไรนั่ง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 กูก็เลย <laughs> ออกมาดีกว่าเนี่ยอยู่คนสิมีผ้าพันกับ staff อ่ะ ข้างหน้าก็เหมือนสงวนไว้ให้คนใครนั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยเห็นปะเข้ามาปุ๊บจะโดนสั่งว่า นั่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคไป กำลังจะขึ้น tower นะ นี่ วันนี้เราก็ซื้อตั๋วแบบ โอเค ไปขึ้นกันดีกว่า ขึ้นมาแล้ว โคตรแคบ <laughs> อย่างที่พี่ฟาโรสบอกเลยบอกว่า พี่ฟาโรสบอกจูนมาว่า มันจะแคบแบบเดินได้คนเดียวแบบจริงๆ <laughs> อันนี้อยู่ตรงPassion Tower มันมีทั้งหมด2หอคอยแบบที่เราจะขึ้นได้อะแต่ว่าเราก็มั่วๆเนาะไม่ได้ทำการบ้านเราก็เลือกมา นี่ตรงนี้ สวยมาก กูจากสภาพก็ไม่น่าเสร็จอะเนาะดูดิแบบไม่มีใครทำงานเลย สร้างไปเหอะมึง 500 ปีก็ไม่เสร็จ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อ ตอนนี้เราก็รอคิวเดินลง คือขึ้นลิฟต์ตอนเดินลง <laughs> คือดีมากอะแบบ ไม่ผิดหวังดีกว่าที่มาสเปน หรือมาเลือกที่นี่เป็นที่แรกที่แบบเปิดเลยอะ ไปกันต่อ Sagrada Familia เริ่มสร้างตั้งแต่ปีอะไรนะ1866 1926 เกาดี ประสบอุบัติเหตุข้างหน้าโดนชนตาย โป๊ปเบเนดิกต์ที่16ก็มา ตามคาดการณ์เขาบอกว่าปี 2026 ที่นี่จะเสร็จสมบูรณ์นะ แต่นี่คิดว่าไม่น่าเสร็จ เพราะว่ามีกุศโลบายเรื่องการเงินเข้ามาคือการ แบบว่า ได้ขายตั๋วมันขายได้อยู่แล้วไม่มีคนมาอยู่แล้วแต่เรื่องเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่าน่าจะสร้างไม่เสร็จเลย ก็คือยื้อไปเรื่อยๆตอนนี้ปี 2018 ก็อีกประมาณ10ไม่ถึง10ปีอ่ะ ใช่ป่ะ18 19 20 6 6 7 ปีอ่ะ ตามเนี้ย Completion of the Temple ก็จะเสร็จสมบูรณ์หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ที่อาจจะทำให้สร้างไม่เสร็จก็เพราะว่า สร้างไป ตรงนั้นเสีย ซ่อมสร้างไปตรงนี้เก่าปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้อาจจะไม่เสร็จเลย นี่ ดีนะที่เราเมื่อกี้รีบขึ้นนะเพราะตอนนี้คนเยอะ เมื่อกี้ตอนขึ้นไปเบื่อไม่มีคนเลย แล้วดูตอนนี้สิ คนเยอะมาก ต่อคิวขึ้นลิฟต์ ยาวมาถึงข้างนอกเลย โอเคตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า ไม่ไหวละ รูปก็ถ่ายไปเยอะละบาย ก็คือ อากาศมันไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นประมาณ12องศา11องศาก็เลยใส่แค่แบบ แจ็คเก็ตตัวนี้ตัวเดียวมาก็โอเคนะไม่ต้องแต่งตัวหนามาก คนญี่ปุ่นคนจีนเยอะมากที่นี่ ก็คิดว่าแบบ สถาปัตยกรรมแบบนี้มัน ไม่เหมือน ในเอเชียไงคนก็เลยรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าอินกับอะไรแบบนี้ ถ้ายิ่งรู้ประวัติอะคิดว่านี่จะอินหนักกว่าเดิมอีกนะแต่เนี้ยไม่ได้แบบสืบประวัติอย่างแบบ อย่างตั้งใจมามันก็เลยแบบ ก็อินแต่ก็ไม่รู้อะไรเยอะอาจจะพูด ทีหลัง ไม่ฟัง รอบๆนี้ห้ามนั่งนะพิงได้อย่างเดียว เพราะว่าเขากลัว ล้มลงไป จริงๆแล้วเขาเปิดให้ดูอ่ะมีทั้งหมด3ส่วนก็คือ4ส่วน ฮะประมาณนี้มั้งข้างนอกแล้วเข้ารอบนอกดูได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาข้างในตัวโบสถ์เดินได้สวยงามมีกระจกมีสี แล้วก็หอคอยมี2หอคอยต้องเลือกอันใดอันหนึ่งว่าอยากเข้า2อันก็ซื้อมาทั้ง2อันเลยจบๆแต่ว่ามันตอนซื้อตั๋วมาให้เลือกแค่อันหนึ่งไงอยากเข้า2อันเหมือนกันแหละ แต่มันก็เหมือนกันปะเพราะว่า ขึ้นไปแล้วมันสูงประมาณ65เมตรที่เขาบอกว่า65เมตรนะ ขึ้นลิฟต์ไปเดินเดินลง แล้วก็ส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์ใต้ดินอ่ะประมาณนี้ เราจะเห็นแบบกรุ๊ปทัวร์ อ่ะ นี่ก็จะ ถึงทางออกของไปถึงทางออกแล้วโอเค วันนี้ก็พอเท่านี้ละกัน ไม่ใช่วันนี้สิเฉพาะที่นี่พอเท่านี้ละกันเพราะว่าเราเข้ากันมาเกือบ2ชั่วโมงแล้วก็คิดว่าเพียงพอสำหรับการ appreciate ทุกอย่างหรือว่า เดินชมทุกอย่างแล้ว อ่ะอันนี้ก็คือโบสถ์ที่สร้างไม่เคยเสร็จสักที130 กว่าปี ปาร์คเกร สวนของเกาดี อีกผลงานหนึ่ง สรุป2ที่หลักในบาร์เซโลนาก็จบวันนี้แหละ ทุกที่ต้องจองออนไลน์นะมาซื้อข้างหน้าคืออาจจะไม่ได้เวลาที่อยากจะได้ จองออนไลน์ล่วงหน้ามาเลยจะดีกว่า ก็สวยดีนะน่ารักดี เขาบอกว่ามาที่นี่จะต้องไปถ่ายกับกิ้งก่าตัวนี้ ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วกัน มุมนี้ใครก็มาถ่ายรูปกัน นี่เห็นพี่ฟ้ามาถ่ายตรงนี้จำได้ ดูสิใครจะเป็นเหยื่อให้เรา ใช้เขาถ่ายรูป คนเยอะมาก อันถึงแล้วมุมประชันกล้อง แล้วกูจะหามุมถ่ายรูปยังไงเนี่ย อยากดู
I know that was the bad one.
ที่นี่คือปาร์คเกรมีประวัติยังไงช่างหัวมันเถอะ ไม่สนใจไม่น่าจะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากนักก็คือที่แบบเป็นสวนของเกาดีสวยๆอันนึงเป็นผลงานของเขาอันนึงนั่นแหละอาจจะมีก็ได้แต่ว่าไม่น่าสนใจ เฉยๆ คือจริงๆแล้วอ่ะเข้ามาข้างในอ่ะมันก็ไม่ได้ว้าวอะไรแบบโอ้ยขนาดนั้นนะ ก็ดีแต่ว่า ก็ดีเฉยๆอ่ะแล้วก็ซ่อมเยอะไปหมดเลยสรุปแล้วเกาดีทำอะไรเสร็จบ้างเนี่ยซ่อมไปหมดเลย <laughs> นี่ก็ซ่อม <laughs> อย่างที่เห็นนะ มัน area ที่เสียเงินนะมีตรงกลางที่แบบอย่างเงี้ย เนี่ย area เสียเงิน ส่วนรอบๆข้างนอกถ้าเจอ ร่มสีขาวว่าทางออก ก็นั่นแหละก็ไม่น่าถึง7ยูโรก็แบบไม่ได้แพงขนาดนั้น ตรงนี้อยู่ที่บาร์เซโลนา สเปน แถวนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่ทำการบ้านขึ้นมามั่วๆตรงนี้มันเรียกว่าอะไรโกติกอะไรสักอย่างนี่แหละเรียกไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวเปิดหนังสือดูโกติกอะไรวะลืมแล้วว่า แต่สวยอยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ย ไปเริ่มถ่ายรูป ไปแล้วบ๊ายบาย บรรยากาศก็จะประมาณนี้เหมือนแหล่งช้อปปิ้งของเขาอะGothic Quarter หรือเปล่าน่าจะอันนั้นแหละ <laughs> เรียกไม่ถูก นึกออกแล้วที่นี่มันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าลารัมบ้า <laughs> ละออกเสียงถูกไหมนะลารัมบ้าโอเค อ่านไม่ออกอะภาษาสเปน ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งอ่ะแล้วมี Gothic Quarter อะไรเงี้ยก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งของบาร์เซโลนา โจรเยอะมากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าอย่างเงี้ย ดูก็รู้แล้ว หน้าว่าเป็นโจร คือดูนะคือเอาดีๆนี่มี sense นะมองหน้าก็รู้เลยแล้วว่าแบบ ใครที่จะมาล้วงกระเป๋าเรา คนประเภทไหนที่จะมาล้วงกระเป๋า ดูดีๆน่ากลัวมากที่นี่ เวลาจะใช้คนถ่ายรูปไปใช้เอเชียอย่างเช่นคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยไม่โกไม่ล้วงเราแน่นอนแต่แบบจะใช้คนสเปนเพราะว่ามันอาจจะล้วงกระเป๋าเราได้ อันเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้คนที่ดีๆอย่างเงี้ย ชัวร์ อ่ะเดี๋ยวจะไปที่อื่นกันแล้วเราเบื่อแล้วที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่บ๊ายบาย